สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ วันนี้มาเจอกันค่ำคืนวันหยุดพิเศษนะคะ วันจันทร์ที่ 5 มิถุนายนค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
เข้าสู่เดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งก็ถือว่ามีหลากหลายปัจจัยแล้วค่ะให้จับตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวโน้มของเศรษฐกิจโลกที่ตอนนี้กำลังเผชิญกับภาวะชะลอตัวนะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของการค้าการลงทุนระหว่างประเทศ ในขณะที่ภาคอุตสาหกรรมต่างๆนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะดังนั้นเดี๋ยวเรามาประเมินสถานการณ์กันในวันนี้พร้อมกับเรื่องของการเมืองไทยที่มีผลกระทบต่อทิศทางเศรษฐกิจด้วยค่ะ
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าเราอาจจะนับถอยหลังกันแล้วเนาะในช่วงครึ่งปีแรกทิศทางเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะรวมไปถึงในช่วงครึ่งปีหลังกันด้วยค่ะเดี๋ยวนี้เบรกที่2พูดคุยกับนักวิเคราะห์กันด้วยนะคะถึงแนวโน้มต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงหลังจากนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันด้วยค่ะ
ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยหลังจากที่เราจับตากันปัจจัยต่างประเทศกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะปัจจัยที่หลงเหลืออยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องของการเมืองภายในประเทศนี่แหละที่นักลงทุนต่างชาตินั้นจับตามองนะคะแล้วก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ฟันฟลอเนี่ยจะตัดสินใจเข้ามาลงทุนมากหรือน้อยแค่ไหนนะคะเกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจไทยดังนั้นวันนี้ค่ะมาเริ่มต้นกันด้วยข่าวภายในประเทศกันก่อนเลยนะคะเป็นมุมมองของธนาคารโลกที่มีต่อทิศทางของเศรษฐกิจไทยและการที่จะเดินหน้าในเรื่องของการผลักดันการเติบโตนะคะซึ่งในมุมมองของธนาคารโลกเองนั้นระบุค่ะบอกว่าไทยเองจำเป็นที่จะต้องมีการเก็บภาษีเพิ่มสร้างรายได้ต่างๆให้มากยิ่งขึ้นเพื่อต่อสู้กับสังคมผู้สูงอายุในขณะเดียวกันก็จะช่วยลดในเรื่องของความเหลื่อมล้ำและความยากจนลงไปด้วยนะคะและนี่แหละค่ะคือภารกิจสำคัญที่รัฐบาลใหม่นั้นจะต้องมาเดินหน้าในเรื่องนี้นะคะโดยทางด้านของสำนักข่าวบลูมเบิร์กได้รายงานถึงมุมมองของธนาคารโลกต่อทิศทางเศรษฐกิจไทยที่ระบุว่ารัฐบาลไทยจำเป็นที่จะต้องมีการเพิ่มรายได้ในระยะยาวให้สอดคล้องกับความต้องการใช้จ่ายในภาคสาธารณะที่เพิ่มสูงขึ้นจากสังคมผู้สูงอายุในขณะเดียวกัน
ค่ะ
ธนาคารโลกระบุนะบอกว่าหลังจากที่มีการประเมินรายได้สาธารณะและการใช้จ่ายของไทยแล้วไทยจำเป็นที่จะต้องมีการเพิ่มค่าใช้จ่ายในด้านบำนาญการดูแลสุขภาพการศึกษาการปรับตัวด้านสภาพภูมิอากาศโดยที่สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะต้องทำให้สำเร็จโดยไม่กระทบต่อการเติบโตและหนี้สาธารณะจำเป็นที่จะต้องดูแลให้อยู่ภายใต้การควบคุมด้วยโดยธนาคารโลกแนะนำให้รัฐบาลไทยปฏิรูปอัตราภาษีแบบก้าวหน้าค่ะซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้รวมนะคะ 3.5% ของ GDP รวมถึงการเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT ด้วย และก็ยกเลิกการให้สิทธิ์เรื่องของภาษีต่างๆมีการขยายฐานเงินได้ส่วนบุคคลปรับปรุงประสิทธิภาพเกี่ยวกับเรื่องของเบี้ยเลี้ยงและหักลดหย่อนขยายการจัดเก็บภาษีอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่จะเอารายได้เหล่านี้ไปช่วยเพิ่มความเสมอภาคลดความยากจนและก็สร้างรายได้ให้กับประเทศนะคะในขณะเดียวกัน สิ่งที่ธนาคารโลกระบุเขาบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยณปัจจุบันนั้นถ้าหากว่าเรามองไปเรื่องของฐานะการคลังจะเห็นว่าหนี้สาธารณะของไทยเพิ่มสูงขึ้นจากงบประมาณในการต่อสู้กับโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมาดังนั้นรัฐบาลจำเป็นที่จะต้องหารายได้มาใช้จ่ายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของการที่จะดูแลโครงสร้างพื้นฐานและส่วนสำคัญอื่นๆที่อาจจะต้องมีการจัดสรรเงินให้มากยิ่งขึ้นแหละค่ะ
ข้อแนะนำของ World Bank หรือว่าธนาคารโลกนะคะอาจจะทำได้ก็ต่อเมื่อเรามีรัฐบาลใหม่กันด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นรัฐบาลรักษาการกันอยู่ ดังนั้นเองไทม์ไลน์ที่บอกว่าเราจะมีการจัดตั้งรัฐบาล มีการกำหนดนายกรัฐมนตรีช่วงเดือนสิงหาคม เดี๋ยวต้องดูกันนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแล้วนโยบายต่างๆ
ค่ะ
จะเริ่มดำเนินการได้เมื่อไหร่กันด้วยนะคะ มาติดตามกันต่ออีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าอาจจะมีผลต่อในเรื่องของทั้งภาพรวมการลงทุน แล้วก็ภาพรวมของเศรษฐกิจด้วยหนึ่งในนั้นก็คือกำไรของบริษัทจดทะเบียนต่างๆนะคะ ที่อยู่ในแต่ละประเทศ หลากหลายบริษัทมีการปรับตัวดีขึ้นนะคะ ดังนั้นเองถ้ากำไรของบริษัทดีก็อาจจะเป็นการบ่งชี้ได้นะคะ ว่าเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆ เริ่มมีทิศทางที่ปรับตัวดีขึ้นได้ค่ะโดยทางด้านของคุณเบรนดัน อาเฮิร์นนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนของ KraneShares บริษัทของกองทุน ETF ของสหรัฐนะคะ ที่มุ่งเน้นธุรกิจในจีน มีการเปิดเผยกับสำนักข่าว CNBC นะคะ บอกว่าเศรษฐกิจจีนได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด-19 กำลังมีการจับจ่ายใช้สอยที่เพิ่มมากขึ้น แต่ไม่สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนมีการรายงานยอดค้าปลีกเพิ่มขึ้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2565 ขณะที่นายอาเฮิร์นนะคะมีการคาดการณ์ค่ะ รายได้ไตรมาสแรกของบรรดาบริษัทจดทะเบียนจะเติบโตดีขึ้นติดต่อกันเป็นรายไตรมาส ซึ่งถือว่าเป็นการคาดการณ์ที่อาจเกิดขึ้นแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าไปตู้นะคะ แล้วก็เทนเซ็น ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยี มีผลประกอบการที่ดีเกินความคาดหมายในช่วงไตรมาสแรกของปีงบประมาณ 2566 ค่ะแต่ว่าในทางกลับกันอาลีบาบารายงานรายรับเพิ่มขึ้น 2% เมื่อเทียบเป็นรายปี แต่ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ โดยการเปิดประเทศใหม่ของจีนนะคะ มีการคาดการณ์ด้วยนะคะ ว่าจะเป็นผลดีต่อภาคอุตสาหกรรมการบิน โดยสิงคโปร์แอร์ไลน์ สายการบิน All Nippon Airways นะคะ สายการบิน Japan Airlines ต่างกล่าวว่าอุปสงค์จากจีนถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการสร้างรายได้ในอนาคตด้วยค่ะ
จีนนะคะอยู่ภายใต้การจับตามองของทั่วโลกนะคะเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจก็มีความคาดหวังว่าจะช่วยผลักดันทำให้สามารถสร้างรายได้ทั้งในจีนเองแล้วก็ผลักดันการเติบโตให้เป็นจุดที่น่าสนใจในการลงทุนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะไปดูกันต่อค่ะพอพูดถึงจีนเนี่ยนะคะมันก็เกี่ยวโยงไปกับหลายชาตินะคะเพราะว่าณปัจจุบันจีนถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญทางด้านเศรษฐกิจของหลายประเทศเลยล่าสุดนะคะทางด้านของสหรัฐอเมริกาสิ่งที่กลัวมากที่สุดก็คือจีนเนี่ยอาจจะไป เป็นคู่แข่งตัวสำคัญนะคะในด้านของอุตสาหกรรมชิปเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าสินค้าไฮเทคโนโลยีต่างๆ ถ้าจัดการนะคะให้จีนออกจากสนามนี้ไปได้ ก็จะช่วยกดดันนะคะทำให้คู่แข่งนั้นมีความสามารถในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจได้น้อยลง ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้านของสหรัฐอเมริกาเองก็จับไม้จับมือแล้วค่ะกับทางด้านของญี่ปุ่น และชาติพันธมิตรอีกหลายชาติเลยนะคะจากการประชุมร่วมกันในเวทีการประชุม G7 ที่ผ่านมานะคะเพื่อที่จะเดินหน้าผลักดันเรื่องของการร่วมมือกันในการพัฒนาชิปเซมิคอนดักเตอร์ค่ะสหรัฐและญี่ปุ่นนะคะพร้อมร่วมมือกันมากขึ้นในการวิจัยและพัฒนาชิปขั้นสูงรวมไปถึงเทคโนโลยีอื่นๆค่ะโดยสัญญาณล่าสุดนั้นระบุบอกว่าทั้งสองประเทศจะมีความสัมพันธ์ในการพัฒนาด้านเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งรวมไปถึงควอนตัมคอมพิวติ้งและการหารือเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์มากยิ่งขึ้นเพื่อลดการพึ่งพาจีนทำงานร่วมกันในการขยายการผลิตชิปและจัดหาส่วนประกอบที่จำเป็นสำหรับการขยายตัวของเศรษฐกิจไม่เพียงเท่านี้ในการประชุม G7 ครั้งที่ผ่านมานะคะหลายๆประเทศที่เข้าร่วมประชุมรวมทั้งสหรัฐและญี่ปุ่นเองระบุว่าจะไม่ตัดความสัมพันธ์โดยสิ้นเชิงกับจีนแต่ก็ยังคงมีการดูแลนะคะป้องกันความวิตกกังวลเกี่ยวกับอิทธิพลทางด้านเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นของจีนและความแข็งแกร่งของจีนในห่วงโซ่อุปทานด้านเทคโนโลยีด้วยในแถลงการดังกล่าวนี้เนี่ยนะคะสหรัฐและจีนได้ตกลงที่จะเพิ่มความร่วมมือระหว่างศูนย์กลางด้านการวิจัยและพัฒนาของทั้งสองประเทศวางแผนร่วมกันในด้านเทคโนโลยีในอนาคตด้วย โดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าแถลงการนี้มีขึ้นหลังจากที่คุณยาซูโตชิ นิชิมุระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นได้พบกับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐที่เมืองดีทรอยต์คุณจีน่าไรมอนโดค่ะ
การเติบโตของอุตสาหกรรมชิปเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าแม้แต่เทคโนโลยีเองแน่นอนนะคะว่าทิศทางการเติบโตในอนาคตนั้นมีอยู่สูงค่ะแต่ว่าขณะเดียวกันอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความปลอดภัยกันด้วยดังนั้นหลายประเทศอาจจะหันมาพึ่งพาการผลิตในประเทศของตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะมาดูกันอีกหนึ่งประเทศค่ะที่ต้องบอกว่าตอนนี้อาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจกันด้วยหลังจากที่ถ้าเราดูโดยรวมกันแล้วเศรษฐกิจโลกนั้นอาจเผชิญกับภาวะการชะลอตัวกันด้วยนะคะต้องบอกว่าเวียดนามเป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่อาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวอาจจะกระทบต่อการค้าการขายเลยด้วยล่ะค่ะโดยล่าสุดทางด้านของเวียดนามนะคะสำนักงานสถิติเวียดนามมีการเปิดเผยถึงในเรื่องของยอดการส่งออกของเวียดนามปรับตัวลดลง
ค่ะ
5.9% ในเดือนพฤษภาคมค่ะขณะที่ยอดนำเข้าลดลง 18.4% ในเดือนพฤษภาคมยอดส่งออกของเวียดนามลดลงเป็นเดือนที่ 4 แล้วในปีนี้ทำให้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นที่เศรษฐกิจเวียดนามจะชะลอตัวลงในขณะที่เวียดนามกำลังต่อสู้กับวิกฤตในภาคอสังหาริมทรัพย์ท้องถิ่นเงินเฟ้อทั่วไปเดือนพฤษภาคมของเวียดนามนะคะเพิ่มขึ้น 2.43% จากปีก่อนหน้าซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 14 เดือนขณะที่เงินเฟ้อพื้นฐานซึ่งไม่รวมต้นทุนหมวดอาหารและเชื้อเพลิงรวมถึงการดูแลสุขภาพบริการด้านการศึกษาอยู่ที่ 4.54% ในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กมีการรายงานนะคะว่าการค้าโลกที่อยู่ในขาลงกำลังส่งผลกระทบต่อประเทศเศรษฐกิจพึ่งพาการส่งออกทั่วภูมิภาคเอเชีย เช่นสิงคโปร์และไต้หวัน ท่ามกลางภาวะอุปสงค์โลกที่เริ่มอ่อนกำลังลง และกำไรน้อยกว่าที่คาดการไว้จากการที่จีนกลับมาเปิดเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งค่ะ เวียดนามมีการมองเป้าหมายการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือว่า GDP ในปีนี้นะคะที่ 6.5% ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ท้าทายด้วยค่ะขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการวางแผนและการลงทุนเวียดนาม นายเจินกัวเฝืองนะคะ มีการเปิดเผยค่ะ เศรษฐกิจเวียดนามจะยังคงเผชิญกับแรงกดดันทางการค้าต่อไปตลอดทั้งปีนี้ เนื่องจากหุ้นส่วนการค้า เช่นสหรัฐ สหภาพยุโรป และญี่ปุ่น กำลังต่อสู้กับภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงและอุปสงค์ที่ลดน้อยลงด้วยค่ะ
เวียดนามนะคะถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศเศรษฐกิจที่เป็น hidden gem นะคะของอาเซียนนะคะก็คือเป็นเพชรเม็ดหนึ่งที่เคยเติบโตได้เป็นอย่างดีนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็พึ่งพา fund flow หรือว่าการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศก็อาจจะได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวไม่ต่างจากไทยแล้วค่ะดังนั้นก็ต้องหาแนวทางในการป้องกันนะคะแล้วก็คุมความเสี่ยงในเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเรากลับมาวางแผนการลงทุนสำหรับตลาดหุ้นไทยประจำเดือนมิถุนายนกันดูซิว่าครึ่งปีหลังแล้วก็เดือนนี้จะเป็นอกเป็นใจให้กับนักลงทุนไทยหรือไม่ค่ะ
ค่ะ ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเราจะเห็นในเรื่องของภาพการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีการเลือกตั้งไปแล้ว แต่ว่าเม็ดเงินฟันโฟเอ๊ะทำไมยังไม่กลับเข้ามา ดังนั้นเองทั้งในเรื่องของความชัดเจนเกี่ยวกับในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล หรือว่าแม้แต่ประเด็นต่างประเทศที่เรายังคงต้องติดตามกันนะคะ จะมีผลต่อในเรื่องของภาพรวมการลงทุนทั้งเดือนมิถุนายน และตลอดทั้งปีที่เหลือนี้อย่างไรกันบ้าง วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากค่ะ
เชิญค่ะ
ถ้าเรามองการปัจจัยต่างประเทศที่เรายังคงต้องดูในเรื่องของภาวะต่างๆทั้งเศรษฐกิจสหรัฐยุโรปหรือว่าแต่จีนเองกับปัจจัยในบ้านเราที่รอในเรื่องของสถานการณ์การเมืองการจัดตั้งรัฐบาลตำแหน่งท่านนายกรัฐมนตรีเวทน้ำหนักกันแล้วตลาดให้ ปัจจัยไหนที่น่าจะมีผลต่อในเรื่องของการลงทุนมากที่สุดอะคะ
ก็ผมคิดว่าระยะนี้เราคงต้องมองไปที่การเมืองในประเทศเป็นหลัก เนื่องจากว่าหลายๆนโยบายเนี่ยต้องบอกว่าของทางแกนนำพรรคก้าวไกลเนี่ยอาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอยู่พอสมควรนะครับจากรูปแบบการประกอบธุรกิจเดิมๆนะครับหรือกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ตลาดให้ค่อนข้างที่ให้น้ำหนักครับ
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าเรามองกันในรอบเดือนมิถุนายนล่ะคะปัจจัยที่ให้น้ำหนักกันก็คือปัจจัยในบ้านเราเองนี่แหละต่างประเทศก็ดูติดตามกันไปการลงทุนในรอบเดือนมิถุนายนความคึกคักความซึมเศร้าของตลาดกรอบดัชนีคุณสุวัฒน์มองยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับเดือนมิถุนายนนะครับเนื่องจากว่าถ้าเรามองภาพการเมืองว่าเป็นปัจจัยหลักนะครับที่จะกำหนดตลาดเนี่ย
อืม
ต้องยอมรับนะครับว่ากรอบเวลาต่างๆที่จะเกิดขึ้นนับจากตรงนี้ไปเนี่ยเดือนมิถุนายนอาจจะยังไม่ได้เห็นพัฒนาการที่มันเป็นทางการนะครับก็เดี๋ยวดูขั้นตอนถัดไปนะครับก็คือว่าเรื่องของการรับรองผลการเลือกตั้งหรือรับรองสสนะครับก็
อืม
การรายงานเนี่ยกกต.ยังมีกรอบเวลาให้ยาวไปถึงภายในวันที่13กรกฎาคมนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้ายังไม่ได้มีการรายงานอะไรตรงนี้ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยเราจะเห็นภาพจุดยืนของแกนนำการในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างพรรคก้าวไกลหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ยังอาจจะไม่ได้มีการขยับในส่วนถัดไปนะครับก็อยากให้เป็นการคุยกันในเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งประธานสภานะครับเรื่อง
อืม ค่ะ
หน้าตาของทีมเศรษฐกิจนะครับนอกจากนี้เองหลังจากนั้นก็ต้องอีกประมาณ2สัปดาห์ถึงจะมีการประชุมรัฐสภาครั้งแรกนะครับการแถลงนโยบายต่างๆนะครับแล้วก็
อืม
หลังจากนั้นก็จะตามมาด้วยการเลือกนายกนะครับแล้วก็9การจัดตั้งรัฐบาลนะครับก็เลยเป็นภาพที่
อืม ค่ะ
กระแสหลักๆก็คงเป็นอาจจะยังไม่ได้มีทิศทางที่ชัดเจนนักนะครับภาพในเดือนมิถุนายนเราก็เลยมองเป็นลักษณะของไซด์เวย์นะครับ แนวต้านของเซ็ตเนี่ยให้ดูบริเวณ 1578 1587 นะครับถ้าดีที่สุดผมคิดว่าแตะระดับ 1,600 เนี่ยก็ได้ครับส่วนแนวรับดูบริเวณ
อืม
1,507 จุดกับ 1,494 จุดครับ
อืมก็มีโอกาสหลุด 1,500 จุดกันได้นะคะแต่ก็ยังมีโอกาสไปแตะที่ 1,600 จุดได้
ครับผม
ค่ะหน้าตาของ รัฐบาลหรือว่าหน้าตาของผู้ที่จะมามีกำหนดนโยบายเกี่ยวกับในเรื่องของเศรษฐกิจ ภาคตลาดทุนมองยังไงกันบ้างคะต้องการคนที่มีเขาเรียกว่าคุณสมบัติลักษณะยังไงหรือว่าอยากจะให้เข้ามาดูแลในส่วนของภาคตลาดทุนในเรื่องไหนกันบ้างล่ะคะ
ครับก็สำหรับหน้าตาของทีมเศรษฐกิจนะครับผมคิดว่าตลาดทุนก็น่าจะมุ่งเน้นในเรื่องของภาพการเติบโตในการเติบโตของเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับซึ่งเพราะว่าท้ายสุดมันเองก็จะนำมาสู่เรื่องของผลประกอบการผลกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยที่ดีขึ้นในระยะถัดไปนะครับ
อืม ค่ะ
ในส่วนของหน้าตาทีมเศรษฐกิจเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าเราดูนโยบายของพรรคแกนนำต่างๆเนี่ยก็อาจจะมองภาพแตกต่างกันไปนะครับอย่างทางพรรคก้าวไกลก็อาจจะมองว่าต้องมีการปรับโครงสร้างบางส่วนนะครับก่อนที่จะให้เศรษฐกิจเนี่ยเดินหน้าต่อนะครับอย่างพรรคเพื่อไทยก็อาจจะค่อนข้างที่จะเน้นไปยังภาพการ เร่งให้เศรษฐกิจ
อืม
โตค่อนข้างจะ
ค่ะ
เร็วนะครับก็เดี๋ยวต้องค่อยๆดูนะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องบอกว่าในระหว่างนี้เดือนมิถุนาเนี่ยตลาดก็จะจับตานะครับว่าการให้สัมภาษณ์การพูดถึงนโยบายต่างๆของแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
อืม
เน้นหนักไปในทิศทางไหนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำนะครับเราก็ต้องติดตามความเห็นของสสจากพรรคก้าวไกลอย่างใกล้ชิดพอสมควร
ค่ะ ค่ะ ค่ะก่อนหน้านี้เราติดตามกันขอลงรายละเอียดเรื่องการเมืองอีกนิดนึงนะคะก่อนหน้านี้เราติดตามการนโยบายต่างๆของพรรคก้าวไกลเนี่ยในเรื่องของทุนผูกขาดธุรกิจขนาดใหญ่การปรับขึ้นค่าแรงมันก็จะมีผลต่อในเรื่องของตลาดหุ้นที่เราเห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นในส่วนตรงนี้คุณสุวัจน์จะแนะนำนักลงทุนหรือว่าแม้แต่จะต้องจับตาในเรื่องของอะไรเป็นพิเศษกับหุ้นที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของนโยบายของภาครัฐกันบ้างเหรอคะ
ครับ ครับผมอยากให้แบ่งนโยบายแบบนี้นะครับถ้าเรา
อืม
ตั้งสมมติฐานเบสเคสนะครับว่าพรรคก้าวไกลจะตั้งรัฐบาลได้นะครับก็คงต้องไปดูว่านโยบายของพรรคก้าวไกลเนี่ย
ค่ะ
มีอะไรบ้างนะครับซึ่งก็คงต้องแบ่งเป็นช่วงแบ่งตามช่วงเวลานะครับก็ชัดเจนว่ามันจะมีกลุ่มนโยบายที่ต้องขับเคลื่อนให้ได้ภายใน100วันแรกนะครับกลุ่มเหล่านี้เนี่ยคิดว่าก็จะมีอย่างเรื่อง
อืม
การปรับเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำนะครับเราก็จะเริ่มขี่ขึ้นในหน้าสื่อต่างๆนะครับเรื่องการปรับลดค่าไฟนะครับเรื่องการสนับสนุนธุรกิจ
ค่ะ
SME นะครับส่วนระยะกลางเองที่ถัดจาก100วันไปก็อาจจะเป็นเรื่องของทุนผูกขาดเรื่องการผลักดันรัฐสวัสดิการนะครับหรือปรับโครงสร้างธุรกิจพลังงานนะครับอันนี้เนี่ยระยะสั้นก็อยากให้ดูเรื่องค่าแรงค่าไฟหรือพวกอะไรก็ตามที่เป็นการผลักดันธุรกิจเศรษฐกิจฐานรากหรือ SME ก่อนนะครับ
ค่ะก็ดูเหมือนว่าในเรื่องของประเด็นการเมืองเรายังคงต้องจับตากันด้วย ถ้าอย่างนั้นเองในช่วงที่สถานะหรือว่าแม้แต่ภาพรวมของตลาดในช่วงเดือนมิถุนายนที่มันมีโอกาสหลุด 1,500 จุดลงไปหรือว่ามีโอกาสไปแตะ 1,600 จุด คุณสุวัฒน์แนะนำนักลงทุนในรอบเดือนนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนเลือกธีมการลงทุนหรือว่าแม้แต่เลือกหุ้นที่เหมาะสมยังไงกันคะ
ครับ ก็หุ้นที่เราเลือกนะครับเราหยิบเป็น3ธีมหลักนะครับธีมแรกเราพยายามเลือกกลุ่มที่จะได้ประโยชน์จากเศรษฐกิจภายในเริ่มฟื้นตัวนะครับตอนนี้ก็ชัดเจนว่าการฟื้นตัวเนี่ยมาจากการบริโภคนะครับก็จะฟื้นตัวแบบเร่งนะครับแล้วก็เราประกอบกับภาพที่มีโอกาสที่น้ำหนักในเรื่องของนโยบายพรรคการเมืองใหม่เนี่ยจะเป็นแรงขับเคลื่อนนะครับเราก็จะมุ่งเน้นไปยังหุ้นที่มีโอกาสจะได้ภาพบวกจากเศรษฐกิจรากฐานที่แข็งแรงขึ้นนะครับกลุ่มเหล่านี้เราหยิบขึ้นมา4บริษัทนะครับประกอบไปด้วย
ค่ะ
หุ้นแรกเป็นสยามแมคโครนะครับหุ้นที่2เป็นศรีสวัสดิ์นะครับหรือสวัสดิ์นะครับหุ้นที่3เป็น TOA นะครับส่วนสุดท้ายเองเราเลือกเป็นอิชินะครับส่วนธีมที่2นะครับต้องบอกว่าตามที่ผมปูภาพไว้ว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยให้น้ำหนักแล้วนะครับว่าวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นของโลกเนี่ยเป็นปลายทางนะครับตอนนี้มันมีโอกาสที่จะมีหุ้นหลายๆกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากภาพนี้เหมือนกันนะครับแล้ว
ค่ะ อืม
มีอีกกระแสหนึ่งที่เข้ามาก็คือเรื่องของวงจรส่งออกพวก สินค้าเทคโนโลยีเนี่ยดูเหมือนว่าจะผ่านจุดต่ำสุดแล้วด้วยนะครับโดยเฉพาะการเข้ามาของ
ค่ะ
S curve ใหม่อย่าง AI นะครับที่เป็นแรงขับเคลื่อนให้กลับมาเติบโตอีกครั้งหนึ่งนะครับในกลุ่มที่มีโอกาสได้ประโยชน์ในจากธีมนี้นะครับเราเลือกมา2บริษัทนะครับประกอบไปด้วย HANA นะครับแล้วก็BE8 หรือ Berry นะครับส่วนสุดท้ายเองเราไปกับ Index Play นะครับหลายๆท่านต้องอย่าลืมนะครับว่าเดือนมิถุนายนเองเนี่ยเป็นช่วงที่เราจะมีการ ปรับหุ้นทางตลาดเนี่ยจะปรับหุ้นปรับเรื่องของ รายชื่อหุ้นใน Set 50 Set 100 ใหม่นะครับก็ Set 50 เองก็มีหุ้นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ WHA นะครับซึ่ง
ค่ะ
กระแสหนึ่งที่ไปในทางบวกด้วยก็เป็นเรื่องของ FDI ที่เร่งขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วภาพบวกของไทยเราปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าโครงสร้างพื้นฐานเราซึ่งมันน่าจะมีน้ำหนักเยอะกว่าค่าแรงละในการดึงดูด นักลงทุนต่างชาตินะครับก็มีความพร้อมมากขึ้นนะครับอันนี้
อืม
ที่มาของ7หุ้นเด่นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับ
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะติดตามข่าวที่เกิดขึ้นในแวดวงของการเงินธนาคารกันต่อนะคะมาดูความคืบหน้าของธนาคารกรุงเทพกันบ้างค่ะที่ก่อนหน้านี้นะคะได้มีการจับไม้จับมือกับเพอร์มาต้ากันด้วยวันนี้มีอีกหนึ่งความสำเร็จที่จะนำมาเล่าให้ฟังกันด้วยค่ะโดยทางด้านของคุณพิพัฒน์อาสามงคลผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเปิดเผยนะคะว่าธนาคารกรุงเทพได้พัฒนานวัตกรรมเดินหน้ารุกตลาดนะคะที่เกี่ยวข้องกับบริการ Letter of Credit บน Blockchain หรือว่า LC on Blockchain ค่ะถือว่ามาเป็นส่วนสำคัญในการทำงานนะคะเพื่อให้บริการเชิงพาณิชย์อย่างเต็มรูปแบบล่าสุดธนาคารได้ผนึกความร่วมมือกับธนาคารเพอร์มาต้าค่ะนำเสนอนวัตกรรมดังกล่าวให้แก่ลูกค้าโดยธนาคารประสบความสำเร็จในการสนับสนุนให้กับบริษัทไทยโพลีเอทิลีนจำกัดนะคะหรือว่า TPE บริษัทในกลุ่มธุรกิจ SCG Chemical ค่ะหรือว่า SCG ซึ่งส่งออกเม็ดพลาสติกไทยไปอินโดนีเซียสามารถยื่นเอกสารเรียกเก็บเงินในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการขนส่งทางทะเลแบบตู้คอนเทนเนอร์ลดการใช้กระดาษลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเก็บตู้สินค้าชั่วคราวไว้ในลานภายในท่าเรือได้ด้วยนะคะทำให้คู่ค้าในประเทศอินโดนีเซียได้รับสินค้ารวดเร็วยิ่งขึ้นซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับภาคธุรกิจด้วยและในอนาคตจะมีการเดินหน้านะคะจัดทำ LC กับบริษัทอื่นๆด้วยค่ะโดยผู้ที่สนใจนะคะอยากจะทำ LC on Blockchain หรือว่าลูกค้าที่สนใจก็สามารถสอบถามได้ที่ธนาคารกรุงเทพนะคะโทร 20317888 ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งธุรกรรมนะคะที่ช่วยทำให้ภาคธุรกิจคล่องตัวได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะในมุมมองของ SCB EIC ต่อทิศทางเศรษฐกิจไทยที่มีต่อภายใต้ภาวะการเมืองณปัจจุบันกันบ้างนะคะ โดยล่าสุดค่ะทางด้านของ SCB EIC นะคะประเมินว่าความไม่แน่นอนด้านการเมือง น่าจะมีผลกระทบต่อทิศทางของเศรษฐกิจไทยแหละค่ะ แต่ก็ยังคงเติบโตได้นะคะ โดยมองว่าเศรษฐกิจไทยยังคงได้รับแรงหนุนสำคัญจากการท่องเที่ยวและการบริโภคภาคเอกชนที่ขยายตัวดีในช่วงที่เหลือของปีโดยสอดคล้องกับตัวเลขในไตรมาสแรกที่ขยายตัวได้ 2.7% เร่งตัวขึ้นจากไตรมาสที่ 4 ของปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นภาพของเศรษฐกิจไทยที่กำลังกลับเข้าสู่ระดับก่อนเกิดโควิด -19 ในช่วงกลางปีนี้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติกลับมาเร่งตัวมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะ มีแนวโน้มขยายตัวนะคะ อาจจะชะลอตัวลงเล็กน้อยในช่วงโลซีซั่นในไตรมาส 2 นี้ ส่วนการลงทุนและภาคการผลิตนั้นมีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นในไตรมาสที่ 2 SCB EIC ยังคงมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกสินค้าปีนี้เติบโตที่ 1.2% ท่ามกลางความเสี่ยงด้านต่ำจากเศรษฐกิจโลกที่สูงขึ้น โดยคาดการณ์ว่าการส่งออกในไตรมาสที่ 2 จะยังหดตัวจากปัจจัยฐานนะคะ และเริ่มขยายตัวตามความต้องการสินค้าและอุปสงค์ของจีนที่ปรับตัวดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง ส่งผลทำให้ดุลบัญชีเดินสะพัดมีแนวโน้มเกินดุลในปีนี้ทั้งจากดุลการค้าและดุลบริการค่ะส่วนความไม่แน่นอนทางการเมืองนั้นเป็นประเด็นความเสี่ยงที่ต้องติดตาม แม้ความน่าจะเป็นที่ฝ่ายเสรีนิยมจะได้จัดตั้งรัฐบาลเพิ่มขึ้น หลังจากที่ทราบผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ แต่ก็มีความไม่แน่นอนสูงนะคะกับสถานการณ์ณปัจจุบัน กรณีฐานนะคะ SCB EIC มองว่าการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลจะไม่กระทบต่อทิศทางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยจะเห็นผลกระทบด้านลบในไตรมาสที่ 4 จากความล่าช้าในการประกาศใช้พรบงบประมาณประจำปี 2567 อยู่บ้าง แต่ก็คาดว่าจะกลับมาเร่งเบิกจ่ายได้ในปี 2567 และก็จะผลักดันนโยบายต่างๆ อย่างเร่งด่วนเพื่อให้มีผลกระทบเชิงบวกต่อเศรษฐกิจไทยค่ะ
ถือเป็นคำแนะนำดีๆที่นำมาฝากกันด้วยนะคะสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะหาโอกาสนี้ในเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่าลงทุนต่อยอดก็แล้วแต่นะคะความชัดเจนต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะน่าจะเห็นกันเร็วๆนี้และหลังจากนั้นเองทิศทางภาวะเศรษฐกิจไทยรวมไปถึงในเรื่องของการทำธุรกิจก็น่าจะมีทิศทางที่เติบโตดีขึ้นค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะคะไปประกอบการตัดสินใจในด้านการลงทุนและก็การวางแผนธุรกิจของท่านได้แล้วค่ะวันพรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ